สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว DC Solar ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับช่างต้นนะคะ หรือว่าวิศวกรต้นของ ดี ซี ของเราเองนะคะ วันนี้เราจะพามาดูผลงานการติดตั้งนะคะ ที่ว่าการอำเภอเชียงแสนนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวตามนิกกับช่างต้นมาเลยนะคะ ที่นี่หน้างานที่ติดตั้งยากไหมคะ
ดูแล้วติดตั้งค่อนข้างยากเล็กน้อยครับ เพราะว่าหลังคามีช่วง
ค่ะ
slope ที่ชันค่อนข้างชันนะครับ
ค่ะ
ก็เลยตอนติดแผงก็มีการติดค่อนข้างยากเล็กน้อย
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆแล้วนะคะ เข้ามานะคะ ก็เจอเลยผลงานการติดตั้งของเรานะคะ เดี๋ยวให้ช่างต้นอธิบายดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างด้านบนนะคะ
นะครับ
มีอะไรบ้าง
ตัวนี้จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ก็มีตัวอินเวอร์เตอร์เนาะเป็นตัวแปลงไฟ เซลล์เข้ามาใช้กับราชการนะครับ แล้วก็มีตู้ไฟสำหรับของโซลาร์เซลล์มีตัวเบรกเกอร์ มีฟิวส์มี surge protection มีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ป้องกันแผงโซลาร์เซลล์เวลามีปัญหา เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่ออุปกรณ์ของราชการนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ไฟของโซลาร์เซลล์ครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์เนาะ แล้วก็ยังมี option เสริมก็คือตัวอุปกรณ์ Emergency Switch ฉุกเฉินนะครับ สามารถกดได้ในเวลาฉุกเฉินนะครับ หรือว่ามี firewall fireman ในการฉีกดับเพลิง เพื่อความปลอดภัยสามารถกดตัวนี้เพื่อหยุดการทำงานโซลาร์เซลล์ทั้งหมดได้ครับ
และนี่นะคะก็คือผลงานการติดตั้งขนาด สิบห้า กิโลวัตต์นะคะของ ดี ซี ของเราเองนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นพลังงานทางเลือกนะคะ ที่ราชการเอกชน บ้านเรือนก็ติดตั้งกันแล้วนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ มีคำถามนะคะ สามารถส่งข้อความมาถามที่ช่างต้นนะคะ หรือวิศวกรต้นของเราหรือว่าส่งมาถามทางนี้ก็ได้นะคะ เรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็มีบริการสำรวจหน้างานฟรีทุกเคสทุกที่ทุกจุดนะคะ ในประเทศไทยเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นิกกับนะคะ คุณต้นนะคะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดี ซี Solar Energy บริษัทอันดับหนึ่งออกแบบและติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้า solarrooftop ติดต่อสอบถามได้ที่